เอา มา มานี่ นี่คือ อเมริกัน พิทบูลเทเรีย ของ นัทเฟเวอร์ที เอ็มจะกินมันทำไมวะ ครับ คนขี้เหล้าครับ หมาก็ขี้เหล้า
ใกล้เคียง ผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ ได้รับการคุ้มครองและฝึกอาชีพที่บ้านเศรษฐี
อุ้ย
ก่อนกลับคืนสู่สังคม สาววัย 23 ปีชาวกัมพูชาคนนี้ถูกล่อลวงให้
หนักประมาณ
ทำงานหนักด้วยค่าจ้าง
2 โลครึ่ง
500 บาท ได้รับการฝึกอาชีพคัดเศษปูนของกลับบ้านที่กัมพูชา
เอ้นัดหมากัด
เป็นที่น่าวิตกว่าหลังการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน การแข่งขันทางเศรษฐกิจอาจเปิดช่องทางให้ธุรกิจค้ามนุษย์
เจ็บ
เมื่อผู้ประกอบการบางรายต้องการใช้บริการแรงงานราคาถูกผู้หญิงและเด็กที่กลุ่มเสี่ยง จึงเป็นภารกิจสำคัญที่อาเซียนจะต้องเร่งดำเนินการคุ้มครอง
กัดดิกัดดิ กัดไม่ถึงหรอก ของจริงเสียงจริง อย่าจับหำความเหม็น พิทบูอะ ชื่อเลียว
การส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของผู้หญิงและเด็กในอาเซียนแม้จะอยู่ในระยะเริ่มต้น แต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญในการรับรองปฏิญญาว่าด้วยการขจัดความรุนแรงต่อสตรีและขจัดความรุนแรงต่อเด็กเพื่อยกระดับการคุ้มครอง
มองหน้าไหมวะ
การในภูมิภาค หนึ่งในเป้าหมายหลักของประชาคมอาเซียนก็คือการร่วมมือกันดูแลประชาชนในภูมิภาค อย่างไรก็ตามพบว่าการคุ้มครองผู้หญิงและเด็กยังมีช่องว่าง
บ๊ายบายเพื่อนๆสาว
การให้
โซเชียลแคม
ยังไม่สอดคล้องและบุคลากรยังไม่มีความพร้อมในการทำงาน
นี่มันจะกัดกูทำไมล่ะ